พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คืองาน แสดงถึงอัตลักษณ์แสดงถึงความสามัคคีหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ของเราชนชาวบ้านเกาะ
ครับ
ที่มีนามชื่อว่านูรุดดีน
ครับผม
รัศมีแห่งศาสนา
ครับ
หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในทุกๆปีกับบรรยากาศเหล่านี้เราได้เห็นกิจกรรมของมัสยิดนูรุดดีนในภาคของการศึกษาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาและต่อยอดในเรื่องของการศึกษา พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน พี่น้องที่ติดตามไลฟ์สด
เพจครับ
เพจของมัสยิดนูรุดดีนบ้านเกาะคลอง13ครับ ขณะนี้ร้านค้า พร้อมที่จะจำหน่ายอาหารแล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับไก่ย่างและเมนูอื่นๆที่พร้อมที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้ร่วมบุญกัน นะครับขอน้อมเรียนเชิญพี่น้องได้ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมงานรวมน้ำใจสู่นูรุดดีนฮิจเราะห์ศักราช 1447 ถึงแม้ว่าภาวะอากาศฟ้าฝน ที่จะโปรยปลายลงมา นั่นเป็นอาลามะที่แสดงให้เห็นน้ำใจของพี่น้องจะหลั่งไหลมาเปรียบประดุจดังเม็ดฝน ที่กำลังตกอยู่ในขณะนี้ ร้านค้าทั้งหมดนะครับเกือบ100ร้าน
ครับ
แต่100กว่าเมนูด้วยกัน
ครับ
ไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่น้องผู้มาร่วมงานไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่น้องที่ร่วมกันออกร้านค้าแต่อย่างใด ขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้กับงานรวมน้ำใจสู่นูรุดดีนฮิจเราะห์ศักราช 1447 ขอบคุณครับ
ต้นนูนมาดูใกล้ๆหน่อยครับต้นนูนกับกีฮับนะครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณดาสนุนหนูชื่อเด็กหญิงไอดาฟาดีหนูชื่อเด็กหญิงอันวาลาวา หนูชื่อเด็กหญิงนาทีลา วันนี้พวกหนู จะออกมาอ่าน อัลหะดีษสองบท ขอเชิญรับชมค่ะ อัลหะดีษบทที่หนึ่ง อันยันนะตุ ตาตา อัดดามินซุมมาฮาซี ความหมายคือสวนสวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา หะดีษบทที่สองมันกานะ ยุมินุ บิลลาฮิ วัลยามิลอาคิรี ฟันยุกริมดอยฟะฮู ผู้ใดศรัทธาในอัลลอฮ์และวันอา คิเราะห์แล้ว เขาจงให้เกียรติกับแขกที่มาเยือน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาซีนวัลกุรอานิลฮะกีม อินนะกะลามินัลมุรสลีนอะลาซิรอติมมุสตะกีม ตันซีลัลอะซีซิรเราะฮีม ลิตุนซิรกอมันมาอุนซิรอาบาอุฮุมฟะฮุมฆอฟิลูน ละกอดฮักกัลกอลอะลาอักซาริฮิมฟะฮุมลายุบซิรูน อินนาญะอัลนาฟีอาณากิฮิมอักลาลัน วะฮิยะอิลัลอัซกานิฟะฮุมยุมะอูน วะญะอัลนามินบัยนิอัยดีฮิมซัดดันวะมินคัล